สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรัษ์เกษตรนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นต้นประทัดจีนนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็มีหลายชื่อด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประทัดจีน หรือว่าประทัดแตก ประทัดเล็ก ประทัดใหญ่ หรือว่าประทัดฝรั่งเศสนะครับ ก็มีหลายๆชื่อเรียก แต่ชื่อที่เรียกกันจริงๆก็คือต้นประทัดจีนนะครับ สาเหตุที่ได้ชื่อว่าต้นประทัดจีนนะครับ ก็อาจจะ มีลักษณะดอกที่คล้ายกับ ลูกประทัดนั่นเองนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ เป็นไม้พุ่ม ขนาดความสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร ลักษณะจะมีดอกสีแดงสวยประมาณนี้นะครับ ต้นประทัดจีนนะครับ จริงๆแล้วมีดอกหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีชมพู สีเหลือง หรือว่าสีส้มนะครับ แต่ในคลิปนี้เป็นการนำดอกประทัดจีนสีแดงมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ถือว่าเป็นไม้อีกตัวนะครับที่เลี้ยงง่ายและก็ ให้ดอกตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราให้การดูแลที่ถูกต้องนะครับ ต้นประทัดจีนนะครับ เป็นไม้ที่มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ดังนั้นเขาจะเป็นไม้ที่ตายยากมากนะครับสำหรับไม้ที่มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ลำต้นก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตร แล้วก็มีกิ่งก้าน ที่ไม่แข็งแรงมากทำให้ ลำต้นของเขาโค้งงอลงด้านล่างนะครับ ส่วนใบนะครับนี่ครับใบก็จะอยู่คู่กับดอกนะครับ ใบเนี่ยจะเป็น แท่งเรียวยาวนะครับ มองผิวเผินอาจจะเป็นดูคล้ายเป็นกิ่งของเขานะครับ แต่ก็มีใบอยู่นะครับ แล้วก็มีกิ่ง เนี่ยครับ ดอกเขาจะสวยดอกจะดกประมาณนี้นะครับ ต้นประทัดจีนนะครับ ดอกจะดกในช่วงพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับก็สามารถมีดอกให้เราเห็นกันนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ชอบแดดทั้งวัน หรือถ้าไม่ถึงวันก็ประมาณครึ่งวันก็พออยู่ได้แล้วก็พอให้ดอก ให้เราได้ชมกันนะครับ เป็นไม้ที่ชอบแดด ดังนั้นน้ำก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ การให้น้ำอาจจะ 2-3 วันให้ครั้งก็ได้นะครับ เป็นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ เนื่องจากใบเขามีลักษณะเป็นแท่งเรียวยาวคล้ายเข็มประมาณนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการ ดูแลการปลูกต้น ประทัดจีนนะครับให้สวยแล้วก็มีดอกประมาณนี้นะครับเป็นดิน ที่มีความร่วนซุยนะครับสามารถนำมาปลูกดินที่มีความร่วนซุยโปร่งน้ำได้ดีแค่นี้ก็จะทำให้ต้นประทัดจีนสวยงามได้แล้วนะครับ ต้นประทัดจีนนะครับนอกจากจะให้ความสวยงามในด้านของดอกที่มีสีแดงสวยแล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มี สรรพคุณทางยานะครับ ก็ คนโบราณนะครับนิยมนำมาดองกับเหล้านะครับเพื่อที่จะช่วยให้เจริญอาหารประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ยาโบราณเป็นยาสมุนไพรมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับแต่ถ้าหากเราจะใช้นะครับก็ ควร ให้ผู้เชี่ยวชาญ ประมาณนี้นะครับ เราจะไปใช้เลย ไม่ได้นะครับ ต้นประทัดจีนนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นไม้ที่ชอบแดด เลี้ยงง่ายปลูกง่ายแล้วก็เนี่ยครับสามารถปลูกจัดสวนปลูกเป็น คลุมพื้นดินก็ได้นะครับหรือว่าปลูกตามขอบสระน้ำอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นมาแต่อันนี้ที่ผมไปเจอนะครับที่ผมไปถ่ายทำมาก็เป็นการปลูกจัดสวน บริเวณ ปั๊มปตท.นะครับเป็นสวนของร้านกาแฟอเมซอนประมาณนี้นะครับก็มีการปลูกจัดสวนเนี่ยครับดอกเขาจะสีแดงสดสวยมากนะครับสำหรับดอกสีแดง นอกจากนั้นก็จะมีนี่ครับสีชมพูก็มีนะครับ ก็เป็นไม้ดอกอีกตัวนะครับที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองหามาปลูกหามาสะสมกันนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็เนี่ยครับให้ดอกให้เราได้ชมทั้งปีเลยนะครับกิ่งของเขาใบของเขาก็จะมีลักษณะแปลกพิเศษประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการปลูกร่วมกันนะครับสีชมพูกับสีแดงให้ความสวย พอสมควรนะครับสำหรับต้นประทัดจีนนะครับก็เป็นไม้ที่ราคาไม่สูงมากแล้วก็ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็จะพยายามสรรหาต้นไม้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันนะครับช่วงค่ำๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ